โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอปของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์กับคลึงเน้นทีมเดียวนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับแม่หลายๆคืนที่ผ่านมานี่คู่ที่ผมเลือกมาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวนี่โดนเลื่อนไปหลายคู่เลยนะครับเอาง่ายๆว่าบางทีเราก็ไม่รู้นะครับบางทีเรื่องราวของโควิดแล้วก็อย่างคู่แอตเลติโกมาดริดคืนก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องราวของพายุเข้านะครับดังนั้นช่วยไม่ได้จริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คืนวันนี้ครับหวังว่าจะไม่เลื่อนนะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาครับไปที่เกาโชเซราอิตาลีคู่ดึกเลยครับเวลาตีสองสี่สิบห้าแชมป์เก่ามาลายูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับซัสซูโอโลครับยูเวนตุสมีสามสิบแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะเอซีมิลานมาสามต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมไม่มีอัลวาโรโมราต้าที่เจ็บลงไม่ได้ครับที่เหลือเนี่ยก็น่าจะยึดมาจากเกมที่ชนะมิลานนะครับทั้งอาเดรียงลาบิโอโรดิโกเบนทันกูนะครับรวมไปถึงแนวรุกอย่างเฟเดริโกเคียซ่าปาโลดิบาล่าคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมนะครับฝั่งของซาซูโอโลมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเจนัวมา สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าปัญหาคือโดเมนิเก้เบราดีมาเจ็บไม่น่าจะลงได้นะครับที่เหลือเนี่ยคาดว่าเกรกอรี่เดเฟลครับจะลงเล่นแทนนะครับร่วมกับเชเรมี่โบกาฟิลิปยูริซิตหน้าเป้าเป็นฟรานเชสโกคาปูโตเหมือนเดิมนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเสมอกัน สองสอง ที่บ้านของยูเวนตุสนะครับแต่ถ้าไปพลิกสถิติดูครับถ้าไม่นับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นนะหกฤดูกาลหลังสุดซัสซูโรบุกมาเยือนแพ้กลับออกไปทั้งหมดเลยนะครับเป็นเกมที่แน่นอนครับถ้าดูจากแต้มยูเว่เหนือกว่าแค่แต้มเดียวครับแต่ว่าตามแฮนดิแคปนี่ยูเว่ถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับส่วนหนึ่งเขามองว่ายูเวนตุสน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนจากเกมที่เอาชนะเอซีมิลานได้นะครับแล้วอย่าลืมว่าโรนัลโดกำลังมั่นใจด้วยครับเกมที่แล้วแม้ว่ายิงไม่ได้แต่ก็ยังนำเป็นดาวซันโวอยู่นะครับแล้วอย่าลืมว่ายูเว่ต้องทำแต้มไล่จี้เอซีมิลานแล้วก็รวมไปถึงอินเตอร์มิลานด้วยนะครับดังนั้นแม้ว่าจะเป็นงานยากในการเจอซาซูโอโลนะครับที่ฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มดีครับแต่ผมมองว่ามันจะเป็นบอลที่เป็นจุดเปลี่ยนครับดังนั้นยูเว่น่าเชียร์นะครับแต่ว่าให้เชียร์ที่หนึ่งประตูนะครับให้เชียร์ที่แฮนดิแคปหนึ่งประตู safe safe ครับผมมองว่ายูเว่จะมีแน่หนึ่งประตูลุ้นเม็ดสองสบายใจนะครับยังน่าเชียร์ยูเวนตุสครับให้เชียร์ไปที่ยูเวนตุสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย